เมตรชายครับรอบชิงชนะเลิศมาแล้วครับ มาดูการแนะนำนักกีฬากันเลยครับ
ของไทยมีอีกหนึ่งรายนะครับธวัชชัย หีบเอียดนะครับ
ครับ มาครับนี่ครับ ภูริพลบุญสอนครับเทพบิวลูกวิ่งที่ห้า
ช่องวิ่งที่หก เจ็ด ธวัชชัย หิมเอียด จากประเทศไทย
ธวัชชัยหีบเอียดนะครับช่องวิ่งที่เจ็ด
Lane seven ธวัชชัยหีบเอียด
จากไทย
from Thailand
ที่น่าจับตามองก็มีลูกวิ่งที่สี่นะครับมูฮัมหมัดโรสลีจากมาเลเซีย รวมไปถึงลูกวิ่งที่สามครับลุยส์มาร์คไรอันจากสิงคโปร์ เอาครับออกตัวมาแล้วครับ ควบมาตรงนี้ ลูกวิ่งที่สี่จากมาเลเซียแต่ว่าแรงปลายต้องภูริพลครับเอาครับ speed แล้วฉีกเลยครับเข้าที่หนึ่งครับเหรียญทองภูริพลบุญสอน
เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ
อือหือ แม่ อยู่ในหลักเลขเก้าวินาทีอีกครั้งนะครับ เก้าจุดเก้าเก้า ครับแม้ว่ารอบรองชนะเลิศ เก้าจุดเก้าสี่ เขาจะวิ่งได้ดีกว่าครับ คว้าเหรียญทองครับ
พุ่งมาได้ครับ ในช่วงสุดท้ายครับ
นี่ครับได้รับเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือจากกองเชียร์ไทยครับ สำหรับกีฬาระยะสั้นของไทย ได้โค้ชจีนนะครับเจนที่แบรดลีย์ชาวสหรัฐ มาช่วยติวเข้มให้ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนซีเกมครับ เก้าจุดเก้าเก้า วินาทีครับภูริพลบุญสอนเหรียญทองวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายครับ เหรียญทองสมัยที่สองกับระยะหนึ่งร้อยเมตรของเขานะครับ
แฟนนี่ปรบมือให้ครับกับผลงานของภูริพล ดูครับจังหวะสปรินต์ออกตัวมา เดี๋ยวเป็นรองอยู่นะครับแล้วมาควบ ช่วงสามสิบเมตรสุดท้าย สุดท้ายนี่ฉีกแซงไปเลยครับ
เดี๋ยวต้องดูธวัชชัยเอียดด้วยนะครับว่าจะเข้าที่เท่าไหร่ เดี๋ยวรอยืนยันกันอีกครั้งครับแต่ดูจังหวะสับจังหวะก้าวของ ภูริพลครับ นี่พอเห็นตัวเลข เก้าจุดเก้าเก้า ดีใจเลยครับ ซีเกมไทยแลนด์สองพันยี่สิบห้านี้ต่ำสิบทั้งสองรอบแล้วนะครับสำหรับภูริพล อายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นครับยังมีโอกาสพัฒนา ความเร็วไปให้ดีกว่านี้อีกพอสมควรครับ
สะใจครับ ภูริพลบุญสอนตอนนี้ คว้ามาอีกหนึ่งเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยครับ
เดี๋ยวก็จะเตรียมไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาครับ University of Oregon ด้วยนะครับ
และหากตอนนี้คุณกำลังมองหาแนวทางฟุตบอลคัดเน้นๆ แบบไม่มีกั๊ก วิเคราะห์กันแบบสดๆ ลงให้ก่อนแข่งทุกคู่ ทั้งบอลสด เต็ง สเต็ป เรามีกลุ่มแนะนำ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย กลุ่มนี้นอกจากจะแจกแนวทางฟรีแล้ว ยังให้แม่น สถิติ win rate มากถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์หากสนใจเข้ากลุ่มอย่ารอช้า แอดไลน์นี้แล้วทักแอดมินมาได้เลย